สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมมาโปรโมทเซิร์ฟนั่นเอง มาเปิดดูให้ดูว่าเซิร์ฟมีอะไรมากมายนะครับ โอเค ของแต่ละอย่างในเซิร์ฟเวอร์มีของราคาตามนี้นะครับ มีหลายอย่างมากมาย ราคาก็จะไม่แพงเกินไป ของแรกแต่ละอย่างนะครับ ก็จะมีร่วมกิจกรรม การเติม การเปิดกล่อง หรือกิจกรรมต่างๆ การแจกของใน Garena นั่นเองนะครับ มาเรามาดูต่อที่มีดนั่นเองนะครับ มีดก็ไม่มีอะไรมากมาย ของอะไรของมีดก็จะมีตามนี้ เปิดกล่องหน้าทุกอย่างครับอย่างนี้ มาเรามาดูที่เกาะต่อนะครับ เกาะของเซิร์ฟเราก็จะมีหลายรูปแบบ ของแต่ละอย่างก็สามารถหาได้ ของนี้เป็นเซตใหม่ครับ ต้องเติมห้าร้อยนะครับถึงจะได้ โอเค ไปเซตอื่นต่อ ของต่างๆในนี้ บางอย่างสามารถเปิดได้ในการเปิดกล่องสุดท้ายนะครับ รูปคนข้างหลังนี้นั่นเอง โอเค ยาก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ตามนี้เหมือนกัน พวกตู้เซฟต่างๆ ก็จะได้จากกิจกรรมนั่นเองครับ หรือไม่ก็เติมตามกิจกรรมนั่นเอง ของแต่งปืนก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เหมือนเธอธรรมดาทุกอย่าง อาจจะน้อยกว่าบาง นี่ครับผม กล่องสุ่มต่างๆ นี่ครับเปิดปุ๊บ นี่เราก็มาดูเราได้อะไร นี่ผมจะได้ไม้เสียบลูกชิ้นสามหัวนั่นเอง นี่ จี สิบเอ็ด โอเคนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์กำลัง รีเซิร์ฟเวอร์อยู่ ทำให้ไม่มีเซิร์ฟไปดูนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับ